Power Soft DPC 1 Recycle Bin
สวัสดีครับ พบกับผมสิทธิโชคนะครับนายหมอคอม1414 plus นะครับ พบกับตอนที่ 20 ของ Windows 10 Tip and Technique นะครับผม วันนี้เรามาเรียนรู้shortcut การเปลี่ยนภาษาที่มีมาตั้งแต่ในระบบปฏิบัติการ ผม test ใน Windows 10 นะ ก็จะมาเพิ่ม shortcut key นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเวลาที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่หรือ PC มาใหม่ แล้วอาจจะติดตั้ง Windows เอง แล้วเราจะเปลี่ยนภาษายังไง วันนี้จะมาแนะนำครับ ปกติเราก็ไปตั้งค่าในส่วนของปุ่มใต้ปุ่ม Escape เนาะที่ผมชอบเรียกว่าปุ่มตัวหนอน ปุ่มกรอบ ปุ่มเกรลเนี่ยนะครับ underline เนี่ย
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขตมานี่ไทยเขตมานี่
ถ้าผมใช้โปรแกรมอ่านจอภาพ NVDA เวลาเรากดเขาก็จะพูดว่า
English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
English United States
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขตมานี่ English วงเล็บเปิด
นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเปิด
Unit
Notepad นะครับ
Run dialog ไทย NOTEPAD
นี่ครับ Notepad เปิดปุ๊บ
Untitled
เวลาผมพิมพ์ this is a book
ไทยวงเล็บเปิด English วงเล็บเปิด United States
ผมก็จะกดเปลี่ยนภาษาเป็นอังกฤษแล้วกัน English United States
THID
อ้าวผิด ผิด
D S D I S E S B B S B O O K
Enter เว้นวรรคลงมา
Book
เว้นบรรทัด เว้นบรรทัด แล้วพิมพ์ภาษาไทย
ไทยวงเล็บเปิดน E A คอควายอือ
นี่คือ
R นไม้ขนงองูอืออือ
หนังสื อ พิมพ์ผิด
สอือ R
นี่นะครับ
This is the book
โอ้พิมพ์ผิด
นี่คือหนังสือ
พิมพ์ผิด อย่างเงี้ยพิมพ์ผิด ซึ่ง
Blank
ไปบรรทัดต่อไป วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ Tip and Technique ในระบบปฏิบัติการ Windows 10 ถ้าคุณยังไม่ได้ตั้งปุ่มเปลี่ยนภาษา แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณใช้ปุ่มเปลี่ยนภาษาอะไร คุณสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ในระบบปฏิบัติการ Windows 10 ได้ แต่ถ้า Windows เก่ากว่านี้ทำได้ไหม ต้องลองทำดู Windows 7 ทำไม่ได้เนาะหรือทำได้ แต่ Windows 10 ตัวนี้ทำได้ครับ วิธีการเปลี่ยน Input Keyboard ในกรณีที่มีภาษาในเครื่องภาษาของคีย์บอร์ดนะครับ มีให้เลือกคีย์บอร์ดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆมากกว่า ก็คือ1บวก1 2มากกว่า 2 ก็คือ 2 2 ด้วยนะ 2 3 4 ภาษา วิธีการสลับ ก็ใช้คำสั่ง Windows Space ครับผม กดปุ่ม Windows ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Space Bar
Untitled Notepad Text Edit
ตอนนี้เป็นภาษาใดเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะครับ
D K I
DKI ผม Space Bar ไป
K space
ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอีกภาษาหนึ่งซึ่งผมมีภาษาไทย ผมก็ใช้คำสั่ง Windows ค้างไว้แล้วกด Space
In Untitled Notepad Text Editor Multi Line ไคกอไก่
แล้ว ลองพิมพ์ใหม่ครับ
R รอเรือ
นี่ครับ ซึ่งถ้าเป็นคนตาดีก็จะเห็นนะครับว่าด้านล่างขวามือเขาจะมีการสลับ Input Keyboard หรือในส่วนของคีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ลงไปว่าตอนนี้เป็นภาษาไทยเป็น TH หรือเป็น EN อย่างนี้เป็นต้นครับ ก็จะช่วยได้ในกรณีที่ เอ๊ะทำไมเราไปกดเครื่องเพื่อนในปุ่มตัวหนอนใต้ปุ่ม Escape เนี่ย
English วงเล็บเปิด United ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเคฮานีไทยเคฮานี
ไม่เป็นแบบเนี้ย กดแล้วไม่เห็นเปลี่ยนภาษาเลยเขาก็จะพูดว่าก๊อปก๊อปเกลเกลอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เพียงลองใช้คำสั่งในส่วนของกดปุ่ม Windows ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Space Bar
Input Untitled Notepad J K L
เนี่ยนะครับ JKL Windows ค้างไว้แล้ว Space Bar
In Untitled Note A R สอเสือ
นี่ครับ นี่นะครับ ผมพิมพ์เอก R ส Windows ค้างไว้ Space Bar
In Untitled Note A S D F
Windows ค้างไว้แล้ว Space Bar
In Untitled Notepad T A R สอเสือวอแหวน
ครับผมไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับผมทำให้นะครับผมเราไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบนระบบปฏิบัติการ Windows 10 แล้ว เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน Input Keyboard หรือคีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยเปลี่ยนภาษาได้ในกรณีที่ Windows เครื่องนั้นมีภาษาตั้งแต่ 2 ภาษาขึ้นไปนะครับ สลับไปสลับมาสลับมาสลับไปโดยใช้ Windows ค้างไว้แล้ว Space Windows ค้างไว้แล้ว
Input file Input file English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด keyboard keyboard ไทย
Space Windows ค้างไว้แล้ว Space Windows ค้างไว้แล้ว Space
Untitled
อย่างนี้ครับเป็นต้นแต่ว่าก็ไม่ก็อาจจะไม่ยอมบอกเนาะในกรณีที่ผมใช้ NVDA ว่าตอนนี้สลับเป็นภาษาอะไร ลอง
Don't save
Don't save ก่อนครับ
Space
ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับในส่วนของ shortcut Shortcut key นะครับ เป็น keyboard command key ที่ทำให้เรา switch input language นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows 10 เพียงแค่กด Windows Space
In Recording form
เท่านี้ ครับ ลองนำไปใช้งานกันดูครับ
Folder view
ความรู้ดีๆ จะนำมาฝากกันอีกนะครับผม ก็มีอะไรที่น่าสนใจที่คุณอาจจะยังไม่รู้ หรือผมเองยังไม่รู้ แต่พอรู้แล้วนำมาบอกทุกท่วนทุกกระบวนความกันเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมสิทธิโชคนะครับนายหมอคอม1414 plus สื่อการเรียนรู้แบบคู่ขนาน ที่เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทั้งสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 plus แล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube นะครับ MORCOM 1414 หมอคอม1414 นั่นเอง แต่ว่ามีไม่ทุกบทนะจ๊ะสำหรับช่องหมอคอม1414 ทาง YouTube แต่ว่าถ้าขยันจะทำเป็นแบบสื่อการเรียนรู้แบบคู่ขนานแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ทุกๆคนกันนะจ๊ะ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผมเออหรือคอทาน่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ Sing a song.
Cortana Window Cancel microphone.
Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day.